ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านในยามเช้าๆนะครับ วันนี้ก็จะมาทำนาคอีกแล้วครับ ทุกท่านครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็ทำแต่คลิปที่ทำนาคนี่แหละครับ ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็จะมาทำท้องพญานาคครับ ฝั่งนี้ที่ว่ายังไม่เสร็จไม่สิ้นนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณสามล็อกครับสองล็อกครึ่งครับ ก็สองสามวันก็น่าจะเสร็จครับ ตรงนี้ครับ ฝั่งที่ทำเสร็จแล้วก็ฝั่งก็เขาก็จะเป็นฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งข้างหน้าไปถึงหัวก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ได้ไปไม่ถึงครึ่งล็อกครับ ก็จะเริ่มต้นที่ทำต่อฝั่งนี้ฝั่งนี้ทำยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางแม่บ้านเขาใส่เกตอยู่นะครับ เราก็จะไปทำเป็นฝั่งนี้ครับ ฝั่งข้างหลังนี่ครับ ก็คงจะต้องมุดอีกแล้วครับ มุดตรงนี้ก็เป็นช่วงที่มันสั้นหน่อยนะเอาไม่ไม่ใช่สั้นคือมันแคบนะครับ เป็นช่วงหาง ก็ชมกันนะครับ ทุกท่านครับกับบรรยากาศดีๆในวันนี้ครับ ฝาโล่งครับ ฝาโล่งทำงานดีนะครับ แต่ว่าลมครับ ลมจะแรงมากในช่วงกลางวัน บางทีทำคลิปเสียงลมก็เข้าคึบๆเลยครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ทุกท่านครับครับ ตอนนี้ก็รีดปูนยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องนอนครับต่ำกับพื้นเลย ยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทำได้มาเยอะแล้วครับ แค่นี้ก็พอที่จะไปรอดอยู่นะครับ แต่เยอะก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำไม่ทันครับ ไม่ทัน ก็ปูนแห้งทีเดียวก็เพิ่มหนึ่งเลยครับ จะรีดปูนไปก่อนนะครับนอนทำนะครับ แสนจะสบาย เออรีดให้เขางามๆสักนิดนะโอเค ได้แล้วบาดนี้ ทาให้แห้งครับ คอยแห้งครับ แล้วค่อยมาแกะครับ ตอนนี้ปูนก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ ก็จะปัดนิดหนึ่งครับ ค่อนข้างยากครับ ก็ยังไม่แห้งดีนะครับ ยังแข็งๆอยู่เลย ยังเหนียวๆอยู่ครับเวลาที่เราทำในแงนขึ้นทำอย่างนี้มันก็จะกะระยะกะระยะความห่างก็ยากนิดหนึ่งครับ ทุกอย่างอยู่ที่เวลาที่เราใส่ปูนเข้าไปข้างล่างมันจะร่วงครับ เราก็ต้องปริมาณปูนที่เราใส่มันก็จะต้อง มีความเหนียวที่พอดีครับ ครับพอเราแกะเสร็จเราก็จะขูดครับขูดให้มัน ให้มันได้ หน้าที่ก่อนแล้วก็จะล้างน้ำครับ เราขูดเสร็จก็จะเห็นร่องเห็นรอยครับเห็นร่องรอยสวย ก็ไม่เข้าที่เข้าทางสักทีเลยครับ ลมแรง ปูนก็ไหลเข้าตาอีกแล้ว ครับก็จะมาดึงดึงเส้นหาตำแหน่งก่อนนะครับ ค่อนข้างจะยากอยู่นิดนึงครับ โอ้ยลมแรงมาก ทางใส่เกล็ดก็ไม่ตรงสักทีเลย ก็ต้องไปดูอยู่เรื่อยครับ หงายทำอย่างนี้ก็มองหาตำแหน่งยากอยู่ครับ อ่าพอได้อยู่ครับ น่าจะเป็น ช่วงจังหวะที่หน้าฝนนะครับช่วงนี้ แต่ว่าฝนไม่ตกนะครับหลายวันแล้ว ก็จะเป็น เรียกว่า ภาวะที่ชาวนาเขาก็อาจจะหว่านข้าวครับช่วงนี้ ก็จะให้โครงสร้างเขาก่อนครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ล็อกหนึ่งก็ได้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะ ล็อกหนึ่งก็ยาวพอสมควรครับ ได้ยาวแล้วนะครับ ครับก็จะมาเขี่ยตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตะวันก็เริ่มเย็นแล้วนะครับเมื่อจะไปดูฝั่งทางสายเกตก็ออก จะใส่ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่ครับ พอเราปาดเสร็จก็พอดี ปูนเขาก็ใกล้จะแห้งแล้วครับ เขี่ยเสร็จล้างน้ำครับล้างน้ำ ก็สะอาดสะอ้านครับ ตอนนี้ก็สกปรกอยู่นะครับ คิดว่าประมาณอีกสองวันก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับท้องแต่ถ้าเสร็จช่วงท้องแล้วครับ ข้างบนก็ เป็นธรรมชาติครับเรายืนทำข้างบนได้ แต่ว่าหงายทำนี่ก็จะผิดธรรมชาตินิดนึง แต่ใช้ความเพียรนิดนึงครับความเพียรความ หน้าโค้งทำท้องก็ต้องทำนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ทำแล้วเอกลักษณ์เขาก็จะหายครับ แต่ว่าถ้าลากกับพื้นครับลากกับพื้นก็สบายนิดหนึ่งครับ เราไม่ต้องไปแหงนทำ นี่ครับ สักพักหนึ่งเราก็จะล้างน้ำก็คงจะสะอาดครับ ครับอากาศก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับก็จะได้เลิกงานเพราะวันนี้ก็ทำได้นิดหน่อยนะครับก็มัวแต่ ฝั่งใส่ เกล็ดเขาก็จะ มีปัญหาอยู่เรื่อยนะครับก็ต้องไปเคลียร์ครับ ก็คงจะล้างน้ำก็คงจะเสร็จนะครับ จะเลิกงานนะครับได้แค่นี้ก็ถือว่าได้งานแล้วครับ อืมครับ ครับสำหรับนาควันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ทำสันทองครับก็ได้มาเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ขอบคุณมากครับ